ดีค่ะ พี่น้องปองป่าย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูรำเพลิน OFFiCIAL ตอนนี้รายการแมวล่าพาเพลินค่ะ ตอนนี้ก็มาหลายๆผู้หลายๆคนนะคะ แม่ปิยพร น้องจีน น้องอนิสา พระเอกกันชัยอีหยังค่อยเว้ยมันคือปอบกินไก่เถอะ
มันบ่ใครนำบ่
มันคืออีแขกคาบไก่ไปกินในน้ำเถอะ พี่น้อง มาเบิ่งอันนั้นพระเอกนางเอก พระเอกนางเอกรายการแมวล่ามาใหม่ นี่พระเอกนางเอกรายการแมวล่ามาใหม่ <laughs> พระเอกนางเอก อันนั้นพระเอกอันนั้นอีหยังก่อล้ำอีหยังก่อล้ำลอง อันนี้นางเอกสาวอุดรจันทร์ศิลแลนด์ <laughs>
แลนท่านบ่ล่ะ
อันนั้นผู้บ่าวโคราช
แลนท่านข่อยบ่ล่ะ
ฮะ
สาวบ้านผือ
ผู้สาวบ้านผือ สาวตำศาสตร์สาวบ้านผือ
โอ้ยไม่ได้ตั้มศาสตร์เด้อ
เฮ็ดหยังกษัตริย์
แม่น้องไว้มาตั้มศาสตร์เด้อ
เอาจะว่าช่องใดเป็นช่องใดเอาบัดนี้ เออทั้งช่องพระเอกโบทั้งช่องวรชัยสายเด้า
แม่มื่อนี้
มา
วันที่30นี่ว่าสิขึ้นสุดเพชรให้พี่น้อง
ค่ะ
ไล่เลี่ยกัน
ขั้นสูง
สูงเท่าใด170
172
น่าก็ไล่เลี่ยกัน170
เอวเอวเอว
32ครับ
อังเปาเอวเท่าใด
ขั้นปังค่ะ
ซ้ำกันเพิ่นว่าซ้ำ
บ่
ขั้นปัง ด้านหน้าเบิ่งชั้นหน่อย
แต่ว่าก็สิขาดแต่หัวม่อนอย่างนี้แหละเพิ่นว่าหัวม่อน
บางเทียละหน่อย
หัวหมอน เต้นไหมแม่ซำ
ผู้น่ะเขาเต้นอยู่อะไทย เนี่ยบอกให้เต้น
อ่ะเต้นเต้นคู่กับผู้บ่าวนัดดูเร็วๆ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่
เต้นบ่เป็นดอก
แมวล่า
ฮะ
พาเพลินมิติใหม่พูดแล้ว
อ่ะเต้นดูเอาเร็วๆ เอาเร็วๆ เอา เอาเออ เออ ก็วางไว้นี่แน่เออเอาเต้นมานี่
คนหาเบิ่งเขาเต้น
เป็นอย่างคือเอิ้นสากระโปรงเฮียนจะขึ้นไปเต้นน้ำขาวจะเป็นแดนเซอร์
เอาเขา
มานั่งจีบกับผู้บ่าวอีหยังอยู่นี่
อ้าว ผู้เพิ่นนี่ก็อิจฉาเนาะ
อิจฉาละเนาะ มานั่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่นี่เนาะ
มาอิจฉาคนเนาะ
ปาดไปแอบมักกันแต่เหิงไอ้นาน โพดโพเนาะ เขาพากันเข้าแมวล่านี่ พวกเจ้ามานั่งจีบกันเสยอยู่ คักกระดอกกระเดีย ปาด แปลว่าพบแต่โดนแล้วมันบอกคนซื่อนี่ มันบอกไอ้นาน ปาด
ไปครับ รายการแมวล่าพาเพลินมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง แชร์ แชร์ครับพี่น้องครับ
โทรศัพท์แชร์มาเลย
แชร์แม่
แชร์ยังไง โทรศัพท์แบตใกล้สิเบิดแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการแมวล่าพาเพลิน มื้อนี้มาแบบ
โทรศัพท์รุ่นใด คือบ่
ส่งเสียงกรี๊ดนะ
เจ้าคือบ่ใส่หม้อแบตเตอรี่นั่น เอามาแบตเตอรี่รถนั่น
เฮ้ย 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 แชร์ แชร์พี่น้อง
แชร์นะเจ้าน่ะ
แชร์ละเด้ ฉันแชร์แล้วเด้
แชร์ที่หลังเอา
ฉันบ่คือเจ้าเด้ ข่อยเฮ็ดหยังข่อยเฮ็ดปุ๊บปั๊บ บ่แม่นเจ้าสิมานั่งจีบผู้บ่าวอยู่นี่
ท่านครับ ขอบคุณกำลังใจคนละหนึ่งแชร์หนึ่งเชียร์
โอ้ย
พี่น้องสาม
มาบ่ลุกปุ๊บปั๊บกันบ่ โอ้ย บ่เอาละ บ่ลุกปุ๊บปั๊บนะ
นั่งซ้อนกันพุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ อ่ะ เต้น เอิบ
มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว
เอาสุขสบายดีมันเสมอไหมเมื่อเก่าพี่น้อง พวกผู้เจ้าสบายมาก อยู่วันนี้ผู้นี้มาพบพ่อผู้ตั้งต่อคนใหม่
เพลงใหม่
สวีรัตน์สวัสดีอีกรอบ นุ่มโจยมรินทร์ครับพี่น้องครับ รายงานตัวคนแรกแหกหมาน
เอาผู้ขาได้แล้วร้องเพลงมาแทนพี่น้อง รายงานตัวมาบอกพี่บอกน้องครับ
เอา เอา ไล่ไป ไล่ไป เอา
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
เออ
ค่ะ ศิลปะวิทยาโสเพชรบ้านแพงรายงานตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ปันปันจริยาเพชรบ้านแพงรายงานตัวจ้า
แม่ มื้อนี้มีฮอดแดนเซอร์
อันผู้นี้ ไอ้ต้น
อสม ไปก่อนเด้องานนี่
สุดยืมโบ้ แต่ว่าเกิบกับถุงน่องยืมตองอูว่าซั่น ใส่ถุงน่องนี่เด้อ
ใส่เทรนใหม่ อย่าไปเฮ็ดคือหมู่ คนบ่เบิ่ง แม่น ใส่ถุงน่องแล้วใส่เกิบส้นสูง
ส้นสูง แม่น
โอ้ มื้อนี้มีฮอดแดนเซอร์ตัวนี้ มื้อนี้ เอาคือเลิศแท้
โอ้ มีแดนเซอร์บ่
เออ
ต่อดนตรีของแม็กกี้ไป
ปาดทีมงานแดนเซอร์น้องินางหางเครื่อง
เป ด <laughs> น้องนั่งห่างเครื่อง สุดยอดเซอร์ไพรส์จริงๆวันเนี้ย
เขามาแม่ไม่ใช่ว่าเอาลบเอาเธอไฟอยู่หมองเก่าแต่ว่านั่นแหละความชัดอยู่หมองเก่าแต่ว่าแค่ขยับ
หัวหมอนแดนเซอร์อะไรบ่อึด เพราะว่าอันนั้นเดี๋ยวไปยืมหาเดี๋ยวหาให้
แมวล่ามื้อนี้พิเศษนะครับพี่น้องมีแดน
แมนแมวล่าพิเศษเด้อมีพ่อ
ก็ให้ได้ความไข่จะได้มี
วันนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลยวันนี้
แม่น แมวล่าวันสิพิเศษพี่น้อง
แมวล่าพิเศษมีฮอตแดนซงแดนเซอร์มาเบิง
4 3 2
อันนี้เบื้องหลัง เบื้องหลังกันเนาะ เบื้องหลังนี่พี่น้องเบื้องหลัง
แค่นั้นล่ะ บ่ได้อิหยังหลาย แล้วก็ กินยากินหยังแล้วก็คือ มันก็บ่ได้ว่าสิเป็นจังไดก็คือซื่อๆอยู่นะมันก็
รัฐบาล
แม่นมันคือคล้ายๆกับเขาไปฉีดยาค่ะเอาฉีดยามันเข็มแรกบางคนมันสิเป็นไข้ นั่นล่ะเป็นแบบเดียวกับที่เขาไปฉีดยา
แล้วบอโจพ่อออกสเต็ปมาเลย
ฮะ
บอโจพ่อออกสเต็ปบ่
ไข้เขาได้มากินยารัดไว้บ่
ให้รับเป็นให้
ลางคนเข็มสองสิบ่เป็นหยัง คนเข็มแรก เขาไปฉีดเข็มแรก ตอนแรกยังบ่ได้กินยาหยังเด้บัดนี้มันนั่นมันนอนอยู่ทรงเป็นขั้นเนื้อขั้นโตคือสิปวด
อ้าวมันคือผู้บ่าวกับผู้สาวนางกีบกันแท้
เอ้า ไม่ได้จะมาจีบกันยังไงมันเขาจีบเขาแม่งมาจีบ
พวกเพื่อนสิเขาแมวล่าแล้วมานั่งกีบกันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เพิ่นถาม โอ้ยอย่าขาดความสุข
<laughs> เอาอีหลียายสามมากเต
มาได้เนี่ยมานี่มาจีบผู้บ่าว
มากีบผู้บ่าวเต เออ
เข็มที่สองมากก็
ดีเถอะ
ก็ธรรมดา ไปได้อยู่
ปาด
มันบ่ได้เป็นหยังหลายดอก
สแมนคักสแมนคักได้ตำแหน่งคักเนาะอันนี้อีหยังนี่
วันเกิด
โอ้ยคือไก่มาแล้ว
ย้อนหลังย้อนหลัง
โอ้ย
ย้อนหลังให้
เกิดซุมื้ออรอด
เกิดคักเกิด
ย้อนหลังเพราะว่ามันไม่มีเวลาไปให้
ให้ถามแน่มีแต่มือวันเกิดอย่างเดียวตีมือนั่นบ่มีตี
เว้ย
มือหยัง
<laughs>
มือนั่นบ่โอ้นั่นบ่
มือได้ผัวมือเอาสาวลงหลุม
เดี๋ยวสิบอกดอก
เมื่อเขาเลื่อนหอ
เมื่อเขาเลี้ยนหอ
บ่ บ่ยากเรื่องนั้น
โอ้ใกล้สิได้เขาเลี้ยนหอแล้วล่ะเบิ่งส่งนางกีบกันอยู่
เขาหอเลื่อนก็
<laughs> เขาหอเลี้ยน
หอไหนล่ะแม่หอละครั้ง
สวัสดีครับ
หอละข้างก่อน
คักเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องเข้าเบื้องหลังแมวล่าเข้า เนี่ยแดนเซอร์เด้อพี่น้องเด้อแมวล่าเข้า
แมวลาวันนี้แมวล่าเมื้อนี้บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
เอาพี่น้องที่มีลำลาสักกันนะครับ
อันนี้
รายการแมวล่าเด้อนะครับ
อันนี้ก็ซ้อมสเต็ปไปก่อนนะคะ ว่าจะเข้าดนตรี จะเอาดนตรีไหน อีหยัง
ยังผ่านแล้วบ่ ผ่านแล้วบ่
ผ่านไปใส่ ผ่านไปเลย
ผู้รอดเด้อนี่
รอดแล้ว
รอดทุกฤดูกาล
บ่แม่น แต่ว่าจังซี่
ติดแต่ยามใด
บ่แม่น อันนั้นแต่ว่าอดีตกาล <laughs> อันนี้คือผ่านพ้นไปแล้ว สะอ่อนคักเนาะ ถามผู้นั้นถามผู้นี้
เอาถามตัวเนาะ
ถามอันนั้นถามอันนี้ มันก็ของกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก จีบผู้บ่าวบ่มีผู้ใดไปหัวซ่าคักหลาย บัดผู้อื่นนี่ถาม บัดผู้อื่นนี่ถามจอกหลอกแจกแหลก
ให้ความปรึกษาเรา
สิมาให้ความปรึกษาหยังพุ้น เขาให้เบิ่งแดนซงแดนเซอร์พุ้น สิมานั่งจีบกันกับผู้บ่าวอยู่นี่
เฮ็ดหยังล่ะ ท่าหยัง เอาจังหล่ะ จีบบ่ ท่าจังซี่บ่
ว้าย พี่น้อง แม่สำพ่อรักแท้ รักแท้แล้ว ถามหาตายแต่รักแท้ รักแท้ เบิ่งขี้ตะเล่แน่ ว่าซั่นว่าแม่นเหม็น คือไก่น้อยตายนี่ เต้ โอ้ ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณคอมเมนต์นี่เด้อค่ะเด้อ ฮะ อ้าว เพิ่นบ่ตั๋วดอก เพิ่นเป็นคนเว้าตรง
รู้ได้จังไดว่าเพิ่นเว้าตรง
ฮะ
รู้ได้จังไดว่าเพิ่นเว้าตรง
อ้าว เพิ่นเว้าตรง เพิ่นว่างามแหม
โอ้ย สั่งไปเชื่อผู้ชายเว้าเนาะ
เอา ฉันบ่เป็นผู้ชาย ฉันเป็นผู้หญิง เจ้ายังเชื่อผู้ชายเลยนั่น
ข้อยบ่เชื่อคนง่ายปานนั้นเด้อ
บ่เชื่อจังใด ถามดูนั่น
อ๋อ ข้อยก็บ่ได้เชื่อคนนี้นี่
กุกกิ๊กกุกกิ๊กเนาะ ไม่เนาะ โจรเนาะเจ้าเนาะ เอา เฮ็ดดู เอา เฮ็ดดู เอา ถ้าสมมติว่ายายสำสิจีบ เจ้าจีบบ่ จีบบ่ พี่น้อง อันนั้นเพิ่นเอิ้นคู่อีหยังก่อ คู่จิ้นคู่ใหม่บ่ สิอีหลีเนี่ย เออ ยายสำ เออ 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 อ่ะ พี่น้อง ตอนนี้กำลังรายการแมวล่าเริ่มมาแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า ลาพี่ลาน้อง เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องตองอูลำเพลิน Official แม่สำกับแม่นางตองอู แล้วก็อ้ายอีหยังก่อ
บ่าวนัทครับ
บ่าวนัท จับกับบ่าวนัทขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่จ้า จะเข้าแมวล่าแล้ว พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า